อ่ะมาถึงแล้วครับ Honda brv ครับ Honda brv มาจาก ยกมาจากไหนเนาะเดี๋ยวถามดูก่อน อ่ะลงเลยก็ได้ ลงเลยก็ได้ ลงเลยลงเลย นี่ยกมาจากไหนนะ
มาสู่สามทาง
อีซูสามพาน เอาลงได้เลย วีระ วีระคาร์เซอร์วิสครับ มาถึงแล้วนะครับยกมาจากสามพรานนะ ยกจากสามพราน Honda brv สายพาน cvt ขาดนะครับมาถึงแล้ว มากันเรื่อยๆ อันนี้ก็ยังพอขับได้ไหมหรือว่าไม่ได้เลย ขับได้อยู่อ่ะ สายพาน cvt เริ่มขาดนะครับแต่ยังขาดไม่หมดนะยังพอขับเคลื่อนตัวได้อ่ะโชคดีไปนะครับ ยกขึ้นมานะมาจากสามพรานนะครับวีระคาร์เซอร์วิสครับ Honda brv Honda brv นัดไว้เมื่อวานนะเมื่อวานรอ รอประกอบนะจริงๆว่าน่าจะว่าจะมาเมื่อวานแต่นี่นี่ทางศูนย์บริการเขาประกอบไม่เสร็จนะอันนี้รอรอเขาประกอบเครื่องประกอบเกียร์เสร็จ ยกมาเลยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนสายพาน cvt ให้ครับ วีระคาร์เซอร์วิส มาอีกหนึ่งคัน อ่ะสนใจเปลี่ยนสายพาน cvt วันเดียวเสร็จรอรับได้เลยนะครับโทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สองครับ อ่ะลงเลยนะครับลงเลย